ขอพลังจากภูเขาครับ เนื้อหนังแน่นอย่างดังภูผา
นี่คือการล้างหนาว
โอ้ใส่ก็น้ำประปาบ้านเท่า
เห็นแล้ว
กัน ขอพลังจาก ป่าเขาลำเนา
นี่ คนล้างหน้าเอาตีนมาใส่ แต่ยังมึงต้องย่างกางขาเนาะ
จากบุที่
มันโยกมันโยก
กินย่างใส่สุริยากาสะ
มึงจะบอกว่ามึงใหญ่ โอเค สวัสดีครับผม วันนี้ผมก็อยู่ที่ ตาดขามนะครับ วันนี้เราจะไปเป็นสายท่องเที่ยว นะครับผม บรรยากาศวันนี้ก็ฝนตกนะครับ บ่ค่อยมีคนเนาะ ไปครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูข้างบน นี่คือน้ำตกตาดขามนะครับ ฝนตกรินๆนะครับ ปรอยๆ
แม่งหมดแล้วนะ
อันนี้อยู่ในเขต บ้านนางัวนะครับ อำเภอบ้านแพง เบิ่งบรรยากาศครับผม เมื่อยวะ ย่างส่ำนี้ก็เมื่อยเด้เดี๋ยวนี้ คักอยู่เด้ล่ะ
แต่มีเฮือนอยู่เนี่ย
สำหรับคนที่มักนะครับ สำหรับคนที่ชอบน้ำตกนะครับ ก็ คงจะชอบนะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ก็พามาดูนะครับวันนี้ ไปครับผม เดี๋ยวพาขึ้นไปเรื่อยๆ ตั้งแต่เกิดมาก็ น่าจะเป็นครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 นะครับ ที่มา เพราะว่าไม่ค่อยชอบน้ำตกเท่าไหร่นะครับ คนไหนๆสีแรงครับ มานะครับเชิญเที่ยวนะครับช่วงนี้ก็ น้ำพอดีนะครับใสติ่งลิงเลย
กูเสียน้ำตกใส่หน้าตัว เอาแม่โก้คุยดอกสองกลางมองกลางห้องเห็นไหมพี่
นี่ ความคิดเพิ่นว่าสิเฮ็ด น้ำตกใส่หน้าเจ้าของละบาดนี้ ถอดเกิบไปนี่วะมันสิเปียก
อยากกระยามัน
เดี๋ยวเราจะถอดรองเท้าไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเดินเท้าเปล่าขึ้นไปนะครับ กูเล่นน้ำได้ปะ กูเล่นน้ำได้ปะ กูไม่ค่อยมักมาได้ดอกน้ำตกเนี่ย เออขึ้นไปอีกหน่อยนึง นี่เลยครับบรรยากาศ คนไม่เยอะนะครับ ผมว่าคนไม่เยอะนี่แหละน่าเล่น เป็นตามาอยู่คนบ่หลาย กันคนหลายจะเป็นยังไง โอ้บรรยากาศดีครับบรรยากาศดี แชะแชะ โอ้โห ระวังนะครับมันเป็นหลุมนะครับ นี่เป็นหลุม บรรยากาศดีมากเลยนะครับ โอ้น้ำใสครับเว้ย ใครชอบน้ำตกนะครับก็ เอาเท้ามาหย่อนได้นะครับ อันนี้น้ำตกตาดขามนะครับ ถัดไปก็จะเป็นน้ำตกตาดโพ น้ำตกตาดโพก็จะมี ถ้ำนาคีนะครับ อยู่สูงขึ้นไปอีกนะครับ เดี๋ยวอีกสักหน่อยผมจะพาไปดูน้ำตกตาดโพ แต่ว่าตอนนี้มาดูน้ำตกตาดขามก่อน มาเดินเล่นนี่คือสวยเลยแหละมาพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับ ไปครับผม ไปไปได้วะ เห็นยังบ่ บ่มีไผมาวะยามนี่
โอ้ยเดี๋ยวครับ
คนน่าจะไปทำหน้าขี้เบิด ช่วงนี้
บนมาเบิ่งคนเนี่ยมาบนน้ำตก อะไรวะเอาขนาดเลย
อยากเห็นคนอยู่เห็นผู้สาวไปยังซะ ถอดเสื้อแล้วบาดเนี่ย ลื่นนะครับ เราต้องระวังนะครับ สิไปได้วะ ก็มื่นแท้
มันห่อนเนาะ
โอ้มองนี่เป็นอ่างเลยวะ
มองนี่บ่
นี่ดิ
มองนี่บ่
บ่ หมายถึงว่าหมองนี่มันเป็นอ่างเนาะ เล่นน้ำได้เลยได้นี่ ไปไปไป วันนี้เรามาแบบ เขาเรียกว่า เขาเอิ้นมาอย่างคือ ไอ้สายท่องเที่ยวนี่ เรามาแบบเป็นสายท่องเที่ยวนะครับวันนี้ พามาดู ธรรมชาติ
วันนี้เรามาหาปลาสะแงะกันนะครับ
บ่มีดอก เลิกบ่วะลงไปเบิ่งด้วยนี่ เป็นอ่างเลยหมองเนี่ย เฮ้ย กูขึ้นนักพ่อนังกันโคตรไอเขเลยว่ะ ถ้าใครไม่เคยดูก็กลับไปหาดูได้นะครับหนังโคตรไอเค ว้า ไม่ได้มาโดดเลยได้นี่
ข้าคือวัวมอม
<laughs> ว้าวบรรยากาศ น้ำใสมากเลย ว้าว เฮ้ยเจ้าว่ะ อยากถ่ายรูปเว้ยมาถ่ายกูเลยนะ
วะโอลาเล
หินใหญ่ เดี๋ยวสิเล่านิทานปันฟังนิทานหินใหญ่ สมัยตะกี้มีพระราชาองค์หนึ่ง โอ้ยกูขึ้นบ่ได้ว่าบ่มีเกิบปะมื่นขนาด เดี๋ยวสิเล่านิทานอัน หินใหญ่ปันฟังครับ สมัยตะกี้มีพระราชาอยู่องค์หนึ่ง เวลาสิไปไสนี่หำเราใหญ่เด้หำเราแบบ ยาวเลยทั้งใหญ่ทั้งยาว ยาวเป็นกิโลเลยนะครับ ไปไสนี่ต้องให้ ทหารให้บริวารนี่แบกเป็นพันคนไม่ได้จังแบกไปได้หำเรามันใหญ่หลาย มือหนึ่งเราไปเดินประพาสป่านี่แหละไปเที่ยวเนาะ ไปพ่อ ผู้ทางหนาทหารอยู่ทางหนาเห็นหินใหญ่บัดนี้ เห็นหินลูกน้องเห็นหินใหญ่หลุดห้องมาตั้งแต่ไกลๆหุ่นห้องมาบอกลูกพี่ หินใหญ่ว่าซั่น ลูกพี่หินใหญ่ว่าซั่น กูจะขึ้นจังได๋ล่ะบัดนี้ ขึ้นยากซะล่ะ ลูกพี่เลยได้ยินบ่ถึกบัดนี้ พระราชาได้ยินว่าเป็นหีใหญ่ว่าซั่น <laughs> จำได้อยู่ว่านิทานเรื่องนี้
จำหำเบียกทำหอลุย
เพิ่นได้ยินลูกน้องเพิ่นฮ้องว่าหินใหญ่ว่าซั่นเพิ่นได้ยินผิดเลยเพิ่นว่าแม่นหีใหญ่ว่าซั่นเออว่าซั่น
ลุย
พระราชาก็ฮ้องใส่รถ ลุยเพิ่นว่า <laughs> ลูกน้องก็แบกยันดันใส่แล้วตึ้มเลย จากหำใหญ่ยาวอยู่เป็นกิโลหดลงมาเหลืออยู่ประมาณ10 เซนนี่ล่ะ <laughs> บ่ตลกก็จ้างกูตลกผู้เดียวก็ได้ดอก ว้าว ว่ากูจะขึ้นได้ไหนวะ เดี๋ยวนะครับเราจะขึ้นไปแล้วนะครับท้ายกูนะจัน
น่าจะเอารองเท้าปีนภูเขามานะ อ่ะ
ขึ้นยากกว่าหินปะ
นั่นแล้ว
หนึ่ง เอ้ย ถ้าไม่มีรองเท้า ไอ เดินเขานี่ขึ้นมาเที่ยวยากนะครับเพราะว่ามันลื่นนะครับ เท้าเปล่านี่มันไม่เกาะนะครับเพราะว่า มันไม่นั่น
มานี่มานี่ตามเข้ามานี่แล้วนะเพิ่งกระลากเข้าไปหมดแล้ว
อาจจะเพลงด้วย เต้นให้ว่าไงนะ
มันต่อเพลงจิงเกิลจิงเกิล
โอ้ตรงนี้เป็นแอ่งเลยนะครับมาเล่นน้ำตรงนี้ได้เลย กูคือบ่มีความทรงจำว่ามีหมองนี่วะ
โอ้ยจะนี่เหรอ
ในความทรงจำกูบ่เคยมีหมองนี่เด้ เอานุ่มกาโดดปะ
เดี๋ยวยืนนั่งข้างหลัง ไม่เก็บวะ
เนี่ยครับยังขึ้นไปข้างบนได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแอ่ง
ไม่เก็บ
เป็นเหมือนที่พักน้ำนะครับ
ก็จับกล่องกูไง
แต่เหล่นเว้ย
จับกล่องแล้วย่านถอยออกไปอย่างนะ
เอา
เอาวิดีโอก็ได้เด้อถ่ายภาพก็ได้
กระทายที่ล่ะ
ถอยไปอีก
ทายแล้วบ่
ถอยไปอีก
กระทายแล้วบ่แหละ กูกดทายเลยแหละ
ยอดเสียงมาทางพี่ดีกว่า
เนี่ย กูก็ต้องมาถ่ายรูปให้มึงกันบ่นี่
ซิแพ็คเนี่ย
ใครสายท่องเที่ยวสายผจญภัยนะครับ
สาย เอาดอนะครับ
เดี๋ยวเราพักผ่อนอยู่หม้องนี้ก่อนจักหน่อยหนึ่ง โว้ย <laughs> นี่ <laughs> ตกใจเบิด มันบ่ได้เลิกเด้นี่
เฮ้ย บ่ตายดอก
ก็บ่ตายอยู่แต่มันก็ตกใจ <laughs> โอ้ย บ้าครับ แต่ว่า
ธรรมชาติ
เขาสิไปต่ออย่างไรนี่วะ
เหรอ ลองลงพัน ที่
โอเคนะครับ เราต้องลงไปตรงนั้นนะครับ เราก็เดินไป แล้วเราจะขึ้นไปไหนต่อ ไป
สู้ชีสบายสู้
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปอีกต่ออีกนะครับ
ได้ต้นอะไรเป็นปลูกขางแก่
ฮึบ ได้อยู่ มันได้อยู่ เสียวขนาดวะบ่มีเกิบ
อยากหลังเงินวะ
บ่มีเกิบนี่นะแห่งเสียวนี่นะ
ไปให้
ฮึบ ตกลงไปนี่เจ็บอยู่เลยนี่
เจ็บ ฉันไม่ตาย
<laughs> ตายจริงๆเลยบัดนี้ไปต่อบ่ได้
เฮ้ยเมื่อ โอ้หมอนี่ขึ้นไปว่าได้เองไหม มันย่างกลับไปคุณ หากไหม
นั่นดิ ยังสิไปบ่ได้ โอ้หากใหม่เต็มเลยอยู่นี่ ไปนำทางดู มีอะไรย่างลงไปหั่นละ
Come on baby.
แนะนำนะครับ ใครจะมาเที่ยวนะครับ ให้ใส่รองเท้ามานะครับ อย่าใส่อีเปิมนะครับ ย่างยากขนาดเลย โอ้มาเล่นน้ำได้เลยได้นี่ แค่แม่นไผตั้งใจมาเล่นน้ำนี่ เอาชุดมาเปลี่ยนพร้อม ลื่นมากนะครับทุกคน ต้องระมัดระวังนะครับ แฮงบ่มีเกิบนี่แฮงยากเลยนี่
นี่คือเกาลัดนะครับ
อย่าโยนมาได้ ฮึบ โอ้มีอยู่วิธีหนึ่งเว้ย ไม่ให้มันมึน เหยียบขี้ดินทรายวะ อันนั้นคือหินใหญ่ที่เรา ไปยืนเล่นนะครับเมื่อกี้นะครับ อ๋อ เหมาะแก่การปิกนิกมากเลย จริงๆเขาขึ้นพี่วะ นี่ทางขึ้นนี่ เขาลองมานอนอยู่นี่เบิ่งปลาจะขึ้นปะ ใต้โขดหินมานี่นะ
นอนกับบุตรสาวแค่อยู่
เซลฟี่ก่อน
มีเส้นก็พอ แต่คาดมากเลยเนาะ
สวยงามมากนะครับ สวยสวยสวย บรรยากาศดี ตรงนี้งามเว้ย อ่างนี่งามเว้ย
ฮะ
อ่างนี่งามคันแม่นสิมาเล่นน้ำเดี๋ยวมาเล่นอยู่นี่งาม
เฮ้ยทำไมตรงนี้มันจะเปียกเนาะ
เดี๋ยวลองมาเบิ่งนี่มองนี่ก่อน ว้าว มันเป็นทางน้ำเลยนะครับ เจ๋วเจ๋วเจ๋ว แต่ว่าจะขึ้นไปยังไงละบัดนี้ โอเคครับเดี๋ยวเราจะกลับทางเดิมนะครับเพราะว่า ไปต่อไม่ได้ มันจะเปียก ชึบ ไปว่าได้วะ ไป
วันนี้เราจะเดินไปให้ไกลที่สุดของคำว่าน้ำตกตาดขามนะครับ
ไปให้มันไกลที่สุดเด้อ เท่าที่สิไปได้ นี่นะครับ
ไม่น่าจะใส่รองเท้ามานะ
ทางขึ้นกูก็ว่าอยู่ พลาดมากน่าจะใส่รองเท้ามา
เฮ้ยมันตันแล้วหรือเปล่าวะ
ปตัน มุดไป เออว่ะ
เฮ้ยยังไม่ตันว่ะ
ไปได้อยู่
ได้อยู่
ก็ต้องมุดไปหรือเปล่า ฆ่าปลาไผ่วะ
ไปทางอะไร
ไปยังไงแหละมันก็เปียกตัว <laughs> กลับครับกลับ เราต้องเดินทางกลับ
ถึงผ้าเอียนั่นมาผ้ามาจากไหนก่อน
แสดงว่าเขาต้องเปียกแล้วล่ะ
ฟัง
นี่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 
โอ้ย
เจอแล้วทางขึ้น
เมื่อกี้นี้ข้ามเครือเขาหลงนะครับ
นี่ทางขึ้นมีเสือกให้อยู่นี่ โอ้ มันก็จะชันนิดนึงนะครับทุกคน ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ ทางที่ดีต้องเอารองเท้ามาด้วยนะครับ
ผมก็ยังคิดไม่ออกนะครับว่าผมจะลงไปยังไง
นี่ ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงนะครับ เมื่อย
ถ้าเจอต้นบักกอแล้วมันรู้เรื่องเลยนะครับ
<laughs> แค่แน่แต่บ่มีกับมากอยใช่ไหม ชึบ นี่ครับผม นี่คือข้างบนน้ำตกเมื่อกี้นะครับ โอ้เมื่อยเถอะวะ คนอ้วนเฮ้ย น่าจะเป็นชั้นสุดท้ายแล้วนะครับ ใช่หรือเปล่า ชั้นสุดท้ายแล้วนะครับตัวนั้นเขาทำเขื่อน เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปซอกแรกตรงนี้ก่อน แต่ว่าบรรยากาศมันก็ดีนะ มันดีตรงที่มันไม่มีคนนะครับวันนี้ ชอบบรรยากาศที่ไม่ค่อยมีคนนะครับ ช่วงนี้ วันนี้นะครับวันนี้ช่วงนี้แหละ ไม่ค่อยมีคนนะครับก็ ใครอยากมาเที่ยวแบบ สบายสบายสงบสงบนะครับก็มาได้นะครับเพราะว่า คนไม่เยอะนะครับ ผมชอบตรงนี้แหละ ตรงที่มันไม่มีคนนี่แหละนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ ดูครับผม อันนี้คือน้ำเซาะเป็นหลุมเลยนะครับ ถ้าถูกใจก็พิมพ์คำว่าสาธุนะครับ ว้าว ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็พิมพ์คำว่าสาธุ 999 นะครับ ฮอนฮอนฮอน เมื่อยขนาด
สุดแล้วป่ะ เราจะลงไปไงวะ
ทางเก่า
เราไม่ชอบกลับทาง
เศร้าเมื่อยวัน สุดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่สุดท้ายแล้วนะครับ ทางข้างบน
แสดงว่า
ก็จะเป็นอ่างน้ำนะ
มึงสิพาอีหนังมาประมาณบางหัก
จะบอก
มาถึงบางนี่ หมองที่มึงไปก็มีหมองนี้ในความทรงจำ
พูนพูนพูนทั้งเรื่องพูน
อาจจะเป็นตรงนั้นตรงไหนนะ
เครื่องนี่
พาเขามาพี่ จริงจริงจริง โมเมนต์มึงเลย เปลี่ยนนั้น
เสมอวันจังไหน
เออหาหมองนั่งดีๆ
นี่นะครับผม
ข้าคือเจ้าของภูลังกา
คักไว้มองนี่ ใครแม่งสิมาเล่นน้ำเนี่ยต้องมาเล่นอยู่นี่ คักกว่าทั้งไต่อีก
นี่นะครับที่มาของตาดขาม เพราะมีต้นมะขาม
โอเคครับผม เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆสักหน่อยนะครับ โอเคครับผม เราจะลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างนะครับผม ไป โอ้เหนื่อยมาก เราลงมาถึงตรงที่เอารองเท้าไว้แล้วนะครับ นี่ไงชั้นสุดท้าย
จริงไม่มาทางเราด้วยว่ะ
บรรยากาศครับผม ไม่มีคนว่ะ ไม่มีใครมาเที่ยวเลย
ขอพลังจากภูเขากัน แน่นักเนี่ยยังดังภูผา
นี่คือการล้างหนาว
โอ้ใส่กันน้ำประปาบ้านเฮา
เห็นแล้ว
กัน ขอพลังจาก ปลาเขาลำพอง
เออ นี่ คนล้างหน้าเอาตีนมาใส่ สดชื่นสดชื่น ไปครับผม นี่คืออ่างสุดท้ายนะครับอ่างข้างล่างสุดนะครับ กระโดดในเบื้องดูหำ กระโดดในเบื้องจะบาดได้นะ เจ้าเจ้า ไปครับ เราก็จะมาถึงสะพานไม้แล้วนะครับตรงที่เขา ถ่ายรูปกันเยอะๆนะครับ เห็นยังวะ ย่างกลับมาเห็นยัง
มันดูดบุหรี่
เทิงๆนี่ก็สิเป็นวัดได้นี่ ขึ้นไปวัดบ่
ที่ทำให้เสียธรรมชาติมากที่สุด
ขึ้นไปวัดบ่
วัวผูกขั้น
เมื่อยขนาดเลย ว่าไปละ นี่สะพานไม้ ถ่ายรูปได้นะครับ อากาศดีมาก ไป เราก็หยุดพักอยู่ที่สะพานนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ อากาศดี แต่ว่าเมื่อยขนาดย่างย่าง
สรุปแล้วเราก็ไม่ได้ปลาสะแงะนะ
<laughs> เอาไว้แต่ซ้ายป่าสะแงะ
Come on
แต่ยังมึงต้องย่างกลางขาเนาะ
จังบุที่
<laughs> มันโยกมันโยก
เป็นยังสัตว์สุญญากาสะ
<laughs> มึงจะบอกว่ามึงใหญ่ <laughs> โอเค กูก็ได้ย่างกลางขานำ นี่นะครับ จะพาไปดูตรงอ่างสุดท้ายนะครับ ที่น้ำมันไหลลงมานะครับ ก็มาปูเสื่อกินข้าวได้นะครับ คักอยู่เด้ บ่มีคน
ครับผม
นี่ ไปเฮาบาดนี้ ก็คงต้องขอลาไปตรงนี้นะครับ
เราจะไปต่อกันที่
คลิปนี้ก็จบแล้วสำหรับตาดขามนะครับ
น่าจะล่มแล้วเลยนะ น่าจะล่ม
โอเคครับผม ไปแล้ว อันนี้คือทางขึ้น อะไรวะ ทางขึ้นถ้ำนาคีนะครับ ข้างๆ ถัดจากน้ำตกตาดขามมานิดนึงนะครับ ก็จะเป็นตาดโพธิ์นะครับ เบิ่งคนหลายนะ ทางนี้ หลังจากที่ถ้ำนาคีฟีเวอร์ขึ้นมา น้ำตกตาดขามก็ไม่ค่อยมีใครเข้าไปเที่ยวนะครับ ก็ดีนะครับ ธรรมชาติได้พักผ่อน